สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะฮะ อยู่กับผมฮะ DonnyXseed ครับ เออมันก็อยู่กับผมทุกคลิปอยู่แล้วนี่นะ เพราะผมดำเนินรายการอยู่คนเดียว <laughs> เอาละครับผมก่อนที่จะมาพูดเกี่ยวกับโมเดลที่จะมารีวิวในวันนี้นะฮะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ก่อนนะฮะ เกี่ยวกับไวรัสโควิด ตอนนี้มันเป็นการระบาดที่เข้าขั้นวิกฤตนะฮะ ผมว่ามันกระจายไปทั่วโลกแล้วนะ มันติดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับผม ขนาดหมอนะฮะ ป้องกันแล้วยังติดได้นะครับ ก็เรายังไม่รู้ว่ามียาต้านตอนไหนนะครับ รอให้มันมีการผลิตยาต้านออกมาให้มันได้เร็วที่สุดนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะที่ประสบปัญหาฮะ เกี่ยวกับการงานการเงินนะฮะตอนนี้ฮะ เพราะว่าทุกคนต้องถูกกักตัวอยู่ที่บ้านนะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกมาข้างนอกนะ ก็ให้มันผ่านพ้นวิกฤตไปก่อนนะครับ ส่วนคนที่รู้ว่าไปสัมผัสกับผู้ป่วยหรือรู้ตัวว่ามีอาการเป็นก็น่าจะแจ้งหมอให้ทราบนะครับ ว่าตัวเองมีอาการหรือไปสัมผัสหรือไปอยู่ในแหล่งสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นนะฮะ ก็ต้องแจ้งข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ ไม่อย่างนั้นนะฮะ มันจะกระจายไปทั่วฮะ มันจะไม่จบไม่สิ้นนะ เราไม่รู้เลยฮะว่าใครที่จะเป็นบ้างนะฮะ เพราะว่าอาการมันไม่ได้ออกภายในหนึ่งวันหรือว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงนะ มันใช้เวลาฟักตัวเราไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะ อาจจะอยู่ที่แล้วแต่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคน บางทีอาจจะหายไปเองเลยก็ได้ หรือเป็นแล้วก็ฟักตัวอยู่เราไม่รู้ฮะ ก็น่ากลัวนะครับ เป็นไวรัสที่น่ากลัวนะฮะ ก็ต้องฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะ อยู่บ้านดีกว่าครับผม อย่าออกไปไหนเลยนะฮะ ก็เป็นหนึ่งกำลังใจครับ สำหรับช่อง DonnyXseed นะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสู้ต่อไปครับผม ให้มันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
You make me feel so.
ส่วนวันนี้ครับผมเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับโมเดลตัวนี้ฮะ ฟรีเซอร์ครับ ฟรีเซอร์เป็นหนึ่งในตัวร้ายที่อาจารย์โทริยาม่านำกลับมาทำหลายรอบมากนะครับ ไม่ยอมให้ตายฮะ เหมือนพวกซุนโกคูเงี้ย น่าจะเป็นตัวร้ายที่เหมือนจะหายไปแล้ว เหมือนจะตายไปแล้ว แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ด้วยพรจากเทพมังกร ฟื้นมาสองทีแล้วก็มาฟื้นจากอ่าวิทย์เป็นคนชุบชีวิตให้หลังจากจบศึกประชันพลังนะฮะ น่าจะเป็นตัวที่อาจารย์ชอบนะครับ ก็เลยทำให้มันฟื้นขึ้นมา ช่วงหลังๆก็กลายเป็นตัวตลกซะส่วนหนึ่งนะฮะ มันไม่ได้ว่าจะเก่งออกมาเป็นตัวร้ายที่น่ากลัว ก็ต้องรอดูต่อไปฮะว่าเขาจะหาทางชุบชีวิตพี่ชายเขากลับมาหรือเปล่า เพื่อที่จะมาสู้กับซุนโกคูแล้วก็เบจิต้านะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับผม ส่วนวันนี้ครับผม โมเดลตัวนี้เป็นโมเดลกึ่งของใช้ครับผม นี่รูปลักษณ์ภายนอกกล่องที่เก็บอยู่ก็เป็นแบบนี้เลยฮะเป็นกระดาษนะฮะ ด้านหน้ากล่องครับก็จะเป็น อ่า เป็นลายฟรีเซอร์นะครับผม ที่เป็นดักแด้ที่ถูกกักขังอยู่ในนรกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแค่เป็นโลโก้ของทีมที่ออกแบบโมเดลตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ปิดมาสองข้างแต่มันหลุดไปอันนึงละผมเปิดดูไปแล้วเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็เปิดออกมาครับเป็นอย่างนี้เลยเปิดมาตรงนี้เป็นกระดาษแข็งธรรมดานะฮะก็ไม่ได้ว่าจะหรูอะไรมากครับอันนี้ครับผมอันนี้เราก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับยกมามันจะมีพลาสติกคลุมอยู่นะแต่ผมแกะออกมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้จะยกได้นะฮะจะมี สามชิ้น อีกอันนึงข้างในจะเป็นสายชาร์จให้มานะครับเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ให้มาแล้วก็มีฐานสีเขียวด้านใต้ฐานครับก็จะมีโลโก้เป็นของเป็นรอยนูนๆขึ้นมานะโลโก้เกี่ยวกับ บริษัทที่ผลิตนะครับผมนี่ครับผมเราก็เอากรอบอะคริลิกใสๆนะครับ วางไว้เลยพอดีเลยฮะแล้วก็เอาตัวนี้วางเข้าไปครับ แค่นี้ครับผมสวยงามมาจบแล้วครับ <laughs> ก็ด้านบนนี้ครับก็จะเขียนว่า Welcome นะฮะไม่ใช่ Dragonball นะส่วนด้านบนของอ่าโมเดลตัวนี้นะครับก็จะเป็นฝาสีดำมีน็อตสี่รูให้แกะได้นะครับ แต่อันนี้น็อตหายไปอันนึงว่ะเฮ้ย น็อตหายอันนึงว่ะเฮ้ยถูกแกะไปแล้วไม่ได้ใส่คืนมาให้หรือเปล่า What? What the fuck? อ่าช่างมัน อ่าตรงนี้ก็จะมีที่เปิดไฟนะครับเป็นวงกลมสีม่วงนะฮะก็จะเป็นที่เปิดไฟ ก็จะมีสวิตช์ข้างหลังเปิดปิดสวิตช์ข้างหลังเปิดปิด พอเราเปิดแล้วเราก็จะกดได้สามระดับ นี่ครับไฟก็จะติดตรงตัวฟรีเซอร์นะฮะนี่ระดับที่หนึ่งไฟอ่อนสองไฟเข้มขึ้นสามสว่างขึ้นก็เป็นสามระดับนะครับสำหรับไฟของตัวฟรีเซอร์นี่นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบในตัวฟรีเซอร์ก็ต้องลองหามาเก็บสะสมดูครับผมถือว่ามันก็สวยในระดับหนึ่งนะมันก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่เลยนะก็มีลูกเล่นอีกแบบหนึ่งเป็นโมเดลตั้งโชว์ก็ได้หรือใช้งานจริงก็ได้สำหรับโคมไฟอาจจะให้แสงสว่างไม่มากแต่ก็กลางคืนไว้บนหัวนอนฮะเปิดให้มันดูสวยๆก่อนนอนนะแล้วก็ค่อยปิดนะครับผมส่วนตัวฟรีเซอร์นี่นะฮะข้างในนี่ครับตอนเป็นดักแด้ในการ์ตูนนะมันจะเป็นร่างที่เป็นไซบอร์กที่ถูกทางฆ่านะไม่ใช่ร่างสามนี่นะอ๋ออันนี้อาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ตอนที่โกคูมาขอร้องให้ไปสู้ศึกสิบสองจักรวาลก็ได้นะฮะอันนี้ ก็อาจจะเป็นร่างนี้ก็ได้เป็นไปได้ครับผมนี่ครับผมเราก็ไปดูรีวิวกันใกล้ๆอีกนิดนึงฮะไปดูกันครับผมไปกัน ผมสำหรับการรีวิววันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่ากับฟรีเซอร์ตัวนี้ฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฮะ และกดกระดิ่งครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลยนะครับผม ส่วนฟรีเซอร์วันนี้ฮะ ผมว่ามันมันสวยดีในรูปแบบการเก็บโมเดลกึ่งของใช้นะครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจดูครับว่าหามาเก็บไหมนะ ก็น่าจะมีขายอยู่บ้างนะตอนนี้นะ สะพานเหล็กก็ไม่ได้เปิดตอนนี้ ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ก็จะต้องอยู่ที่บ้าน เพื่อนๆมีอะไรแนะนำหรือมีอะไรที่อยากจะเห็น หรืออยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมแนะนำกันมาครับ หรือไม่ก็ไปที่เพจ DonnyXseed ครับ ส่ง Messenger มาพูดคุยกันได้ครับ ลองพูดคุยกันสอบถามกันได้ครับ หรือแนะนำอะไรก็ได้ครับ เพื่อพัฒนาช่องนะฮะ ช่อง DonnyXseed จะเติบโตไปได้ก็ต้องมีเพื่อนๆทุกคนนะคอยสนับสนุนนะฮะ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะ ต้องมีเพื่อนๆ ถ้าผมคนเดียวแล้วทำออกมาไม่มีเพื่อนๆดูก็ถือว่า fail ฮะ <laughs> Xseed ก็คือเหมือนเมล็ดพันธุ์เม็ดหนึ่งนะที่ปลูกเข้าไปแล้วนะฮะ รอเพื่อนๆมารดน้ำฮะ มาเติมเติมให้มันโตครับ ถ้ายิ่งโตขึ้นเมื่อไหร่นะครับผม ผลออกมาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะฮะ ก็ต้องฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะสำหรับ DonnyXseed ครับผม ช่วยกันรดน้ำนะครับ ด้วยการกด Subscribe ฮะ กดไลค์กดแชร์ไปครับ <laughs> วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับว่าผมจะทำอะไร หรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ